เล่าวีรกรรมความเจ้าชู้หนัก เจมส์ จิรายุเล่าวีรกรรมความเจ้าชู้หนักลั่นแรงเอาที่เลวที่สุดคือ กับจุดที่ทำให้หยุดเพราะเจอ โฟม คบหากันมาพักใหญ่แล้วสำหรับพระเอกหนุ่มเจมส์ จิรายุและแฟนสาวนอกวงการโฟมแม้จะไม่เคยได้เห็นภาพความหวานออกสื่อแต่ก็ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เขามุ้งมิ้งไม่แพ้คู่อื่น ฮ่าฮ่า ล่าสุด ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนุ่มเจมส์ก็ได้มาเปิดเผยถึงเรื่องความรักที่ไม่ค่อยได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อน ในรายการถ้าหนูรักพี่จะรักป่าโดยหนุ่มเจมส์ยังได้เล่าวีรกรรมความเจ้าชู้สมัยก่อนว่าตอนเป็นเด็กๆ จนถึงช่วงเข้าวงการแรกๆ ยอมรับว่าคุยหลายคนเอาที่เลวที่สุดคือส่งรูปและข้อความไปให้ทุกคน พร้อมๆกันแบบเหมือนกันทุกอย่างตอนนั้นคุย พร้อมกันประมาณ สามถึงสี่ คนได้แต่พอเวลา มันผ่านไปเราก็รู้สึกผิดที่ทำไปแบบนั้น ส่วนโมเมนต์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องหยุดต้องไม่ทำแบบนี้แล้วหนุ่มเจมส์ก็เล่าแบบเขิน หาว่าก็ตั้งแต่มาเจอกับโฟมแต่ว่ามันเป็นที่ช่วงวัยด้วยที่ช่วงนั้น เราเริ่มโตขึ้น เราสนใจและจริงจังกับเรื่องของการทำงานมากขึ้น และเมื่อถูกถามว่ามีความคาดหวังกับความรักยังไงมากหนุ่มเจมส์เผยว่ามองว่าอยากให้เป็นความรักที่ดีเกื้อหนุนกันคิดว่าเป็นความรักที่ดีที่สุดแล้วนี่คือในทัศนคติถามว่าคนที่จะมาอยู่กันไปยาวๆเราคาดหวังอะไรจากเขาไหมก็ไม่มีเลยไม่มีการคาดหวังจากคนรักเลยการที่เขามีตัวตนอยู่ในชีวิตเรามันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วแค่นั้นก็พอแล้วเราไม่ได้ต้องการให้เขาทำนั่นนี่หรือเป็นนั่นเป็นนี่การที่มีเขามันคือมีความสุขที่สุดแล้ว ส่วนสเปคสาวถ้ายังโสดหนุ่มเจมส์เผยว่าชอบคนน่ารักเวลาจีบเราก็ใช้การมองให้มากขึ้นและดูปฏิกิริยาตอบกลับจากเขาว่าชอบไหมถามว่าผู้หญิงจีบก่อนได้ไหมก็จีบได้แต่จริงๆไม่เคยโดนผู้หญิงจีบมาก่อนเลย